น
แผน เจ้ารักพ่อไหมลูก
รักครับพ่อ
ถ้าเจ้ารักพ่อ ไปกับโทษวิแสนลาวีเขาซะ
พ่อครับ แต่แผนไม่ผิดนะครับพ่อ
ไม่ผิดก็ต้องไป
ไปที
ครับพ่อ
ให้ดีท่าน มาดหน่อย มาดหน่อย
สวัสดีครับพี่แสนราวี
เฮ้ยมึงเป็นใครกันวะ
ผม ผมแผนไงครับ
แผนอย่างนั้นเหรอวะ
ครับ
แล้วมึงมาทำไมวะ
ผมจะมาขอโทษนะครับ
ขอโทษเหรอวะ ขอโทษเรื่องอะไรวะ
เออ
กูถามว่าเรื่องอะไรวะ
เรื่อง
เรื่องที่มันถีบพี่ลงไปในเล้าไก่อะครับ
หุบปากไปเลยมึงอะ เออ ไป เอากูบอกให้มึงไปไง
ครับ
เอ้ย
เล่า
ออกมาดิเดี๋ยว
อย่าอย่าเดี๋ยวลูกพี่กูขึ้น
เดี๋ยวหมากัดออกมาก่อน
อ่ะ เสร็จธุระแล้วใช่ไหม ไม่มีอีกแล้วใช่ไหม
ยังเหลืออีกคนหนึ่ง
ใครกันล่ะ
ไอ้เขาแพะ
อ่ะ ถ้ามึงได้ยินแล้วก็ ไปขอโทษเขาซะ ไป
อะไรพ่อ ผมด้วยเหรอ
ก็มึงสิ
ผมด้วยหรือไงพ่อ
ก็มึงเป็นคนผิด
แต่เป้ไม่ผิดนะพ่อ
มึงน่ารักจริงๆมึงไม่ผิดมึงก็ต้องไปไป
ก็ได้
เพราะเราไม่เข้าใจ กัน จึงไม่มีฉัน และไม่มีเธอ
พี่
เพราะความงี่เง่าของเรานะเออ
นี่ครับ
จึงไม่มีเธอและมีฉัน
เพราะเรามันเจ้าอารมณ์
เฮ้ย มึงทำอะไรกูเนี่ย
<laughs> สะกิดพี่
มึงใช้อะไรสะกิดกูเนี่ย
ตีนไงพี่
ตีนไง
เออ
ถ้ามือกูเคือง
พี่ ผมมาขอโทษนะ
ขอโทษเหรอวะ
ฮะไอแผนนิสัยไม่ดี ไหนมาเจอหน้าพี่แล้วมาต่อยเลย เออนี่ถ้าเป็นผมนะพี่นะผมเจอหน้าผมไม่ทำพี่อย่างนั้นหรอก
มึงทำอะไรกูอะ
ผมมีมีดสักเล่มนะผมแทงมันแตกๆเลยอ่ะ
ไปเลย ไปที่นี่นี่
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วท่านออกพยา แต่จำไว้อยู่ข้อนึงนะอย่าให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นอีกถ้าเกิดขึ้นอีกจะนำความเรื่องนี้กราบทูลต่อพระเจ้าเสือไทยและท่านคงรู้นะว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านนะ
แผน
ครับพ่อ
เจ้าอย่าโกรธพ่อเลยนะลูกนะ พ่อรู้ ว่าเจ้าไม่ใช่คนผิด แต่ที่พ่อ ให้เจ้าขอโทษแสนลาวีเข้าไปนั้น เรื่องนี้ได้จบจบไป เพราะว่าพ่อรู้ ว่าแสนลาวีเป็นคนอย่างไร และเจ้าจงจำไว้เลยว่า คนในเมือง ที่ไม่น่าจะคบมากที่สุด คนนั้นก็คือแสนลาวี จำไว้นะลูกนะ
ครับพ่อ เออพ่อครับ แต่ว่าวันนี้ทั้งวันน่ะแผนเห็นผู้คนใส่ชุดสวยๆงามๆ
อืม
จูงลูกจูงหลาน
ใช่
ไปทางนู้นนะครับพ่อเขามีงานอะไรหรือเปล่าครับ
จะมีงานอะไรสักอีกลูกก็วันนี้นะเป็นวัน สิบห้าค่ำเดือนสิบสอง เขาก็เลยจัดงานลอยกระทงกันนะลูกนะ
งานลอยกระทง
ใช่ลูก
ที่งั้นแผนน่ะ ขอพ่อน่ะไปเที่ยวเล่นงานลอยกระทงได้ปะครับพ่อ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะลูก เจ้ารีบไปแล้วก็รีบกลับมาแล้วลูกนะ
ครับพ่อ จะไปงานลอยกระทงแล้ว
ไป ไปลอยกระทง เอามีดไปคนละเล่มเลยเดี๋ยวไปเจอแสงระวีในงานจะแทงไม่ใส่ไหนเลย
เฮ้ย มึงจะบ้าหรือไงเนี่ยฮะ
ทำไม
มึงรู้ไหมว่าวันนี้เป็นวันลอยกระทง พระองค์เจ้าเสือไทยน่ะ เสด็จมาเป็นประธานในการลอยกระทง และพระองค์ได้ประกาศไปว่า ห้ามไออีตนใด พกมีดเล่มเข็มอันเข้าไปในงาน แม้แต่หากว่ามีเรื่องในงาน จับได้ มีโทษถึงประหารชีวิต จำไว้
มันไปตัวเปล่าหมดเนาะ
ครับพ่อ ที่งั้นแผนไปก่อนนะครับ
พอไป
รีบไปรีบกลับนะลูกนะ
ผมไปลอยกระทงนะ
ชีวิตพระเจ้าเสือไทย ที่ ใครๆรู้จัก ขาดลานี ไม่มีหลัก พระมีแต่รัก เล่นๆทั้งสองข้าง นั่งชม มีนางสนม ร้อมนา แต่ถือเป็นเด็ก ที่ธรรมดา ไม่ให้ใครมังทำเด่น ไม่อยากจะมี รักจริง ไม่ถือเป็นสิ่ง จำเป็น
เรา พญาทรงธรรม อยู่ประจำชิดไกล กับองค์จอมกษัตริย์เสือไทย
อืม
ท่านมีน้ำใจดีเด่น
เกล้ากระหม่อม คุณ ทิพย์ เป็นคนชอบหยิบ ชอบทำผมเป็นทหารงานประจำมีงานทำไม่เว้น
มันต้องอย่างนี้สิวะ
เราเฝ้าทำความดี ทำหน้าที่อยู่กับเจ้า การทำความดี ของเรา องค์จอมเจ้า คงเห็น
ด้วยบารมี จอมประมุข ได้มีสุข ร่มเย็น
ขอบใจทุกคน ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ เราพระเจ้าเสือไทย ขอขอบใจ ทุกคนในสถานที่นี้ ที่คอยจงรักภักดีกับเรามาโดยตลอด
เร็วๆสิ
เร็วๆ
อืม ว่าอย่างไงบ้าง งานที่ใช้ให้เจ้าไปทำว่าอย่างไง
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ ที่พระองค์น่ะให้กระหม่อมชั้นไปเป่าประกาศว่าหากแม้ว่าใคร
ไปพระโคมไหมคะ
จะเข้ามาเที่ยวในวันลอยกระทงวันนี้แล้วแล้วก็ มีดเล่มเข็มอันห้ามพกติดตัวมาหากแม้ว่าพกติดตัวมาแล้วแล้วก็จะมีความผิดกระหม่อมชั้นเนี่ยเป่าประกาศไปทั่วแล้วเหรอพระเจ้าค่ะ
อืม อ้าว นางข้าหลวง
ถวายบังคมเพคะ
ถวายบังคมเพคะพระองค์
อือหือวันนี้แต่งตัวกันซะสวยเลยนี่ตั้งใจจะไปเที่ยววันลอยกระทงใช่ไหม
บังคมเพคะพระองค์
ก็ใช่นะสิเพคะ แต่ว่าวันนี้หม่อมฉันน่ะขอไปกับพระองค์นะเพคะ
หม่อมฉันด้วย
จะไปกับเรา
หม่อมฉันด้วยนะคะ
เพคะเพคะหม่อมฉันก็ไปด้วยเพคะ
เอาล่ะเอาล่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเดี๋ยวมันจะเลยเลิกเลยยาม ข้าพเจ้าพระเจ้าเสือไทยต้องเดินทางไปที่ศาลาท่าน้ำ ส่วนเจ้าพญาทรงธรรม เจ้าน่าจะไปกับเราหรือเปล่า
ขอเดชะพระเจ้าค่ะกระหม่อมชั้นสองคนไม่ไปดีกว่าพระเจ้าค่ะขอออกตรวจอาณาเขตแทนพระองค์เองพระเจ้าค่ะ
อืมแล้วขอขอบใจมากส่วนนางข้าหลวงถ้าคนไหนอยากจะไปเที่ยวตามลำพังเราไม่ว่าแต่ถ้าคนไหนอยากไปเพื่อคอยดูแลเราแล้วก็เชิญตามเรามาได้เลย
เพคะเพคะพระองค์
ขอบใจ พญาทรงธรรม ขอให้ตรวจตาอาณาเขตในนี้ไม่มีความอะไรนะ
พระเจ้าค่ะ
วันนี้วันเพ็ญเดือนสิบสอง ผู้ปกครองประเทศ พระจอมดิลก ปลกเกต ต้องออกจากเขต สถาน ไปกราบพระแม่ คงคา เพื่อขอขมาให้ ลูกๆทุกคนน้อม พร้อมสนุก รวมถึงลูกๆละลาน วันนี้วันลอยกระทง เสด็จ เป็นองค์ประธาน
เชิญเสด็จเพคะพระองค์
ขอให้โชคดี
น่าแค้นใจจริง
แสงระวี
อังกาบ
หลีกทางฉันไป
จำได้ด้วยเหรอเนี่ย
ยังไม่เข็ดอีกเหรอ
ว่าออกยาแสนลาวีได้โชคดีมาพบ อย่าหาว่าพี่
หลีกไป
บดซบแหม โดยความเคารพสร้างสรรค์ พี่ขอให้น้องยอมให้ หอมจังเลย
หลีกไปเดี๋ยวนี้นะ น่าเกลียด
ที่พี่ตั้งใจมาจีบ ถึงน้องจะถบ ถึงน้องจะถีบพี่ก็จะบีบ จะคัน ถึงบนกองหญ้ากองฟาง พี่ก็จะตั้งใจฟัน
นี่อย่ามาหยาบคายกับฉันนะฉันบอกให้หลีกไปไง หลีกไปเดี๋ยวนี้
มากอดกันทีสิวะ จะห่วงอะไรอีกเนี่ยฮะ
นี่ไอ้หัวหมูใจหมาจะคิดเอาข้า เป็นเมีย
ยังแค้นไม่หาย
ออกไปให้ไกล นิสัยเสียไม่ยอมเป็นเมีย
เห็นทีจะต้องไม่ออกแล้วล่ะ
ยึดมัน ถ้า จะเป็นเมียไม่ยอมแน่ ถ้าจะเป็นแม่ รับเหมา จะคิดมาปล้ำดวงเก้า เห็นที่ว่าเจ้าคิดสั้น
โอ้โหใส่คิดดีแล้วล่ะ
เจ้าคนอุบาทถ้าสะทุน ไม่ใช่นามสกุลเดียวกัน
เปลี่ยนเป็นใช่ของตัวเองก็ได้นะ มา
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
อังกาบ มึงตบหน้ากู วันนี้มึงตาย
เอ้ย เอ้ย มาถึงศาลาท่าน้ำตามประสงค์ พระจอมพงษ์มุ่งมาดปรารถนา จะปล่อยกระทงน้อยลงสู่คงคา ประเพณีมีมาแต่ไร ไร จุดธูปเทียนเวียนวายทั้งซ้ายขวา กำหนดจิตคิดบูชาหาช้าง ใหม่ ขั้นสำเร็จเสร็จพันด้วยทันใด พระทรงชัยปล่อยกระทงสู่คง คา
อธิษฐานดีๆนะเพคะ
ว้ายช่วย
สาธุ
พระองค์
ด้วยใครก็ได้ทีที
เฮ้ย
เอายังไงล่ะ
นางข้าหลวง
เพคะ
ไปบอกผู้หญิงคนนั้นให้หยุดร้องสิวะ
เพคะ นี่ใครเลิกเสียงอะโวยวายหยุดด้วยนะตอนนี้พระเจ้าเสือไทยเนี่ยจะลอยกระทง
พระองค์เพคะ
หมอฉันบอกแล้วเพคะ
อย่าไปสนใจเลยนะเพคะ รีบลอยกระทงเถอะเพคะ
คันสำเร็จเสร็จพันด้วยทันใด พระทรงชัยปล่อยกระทงสู่คง คา
ช่วยด้วยใครก็ได้ทีที
ใครวะ
ช่วยด้วยเพคะ
พระองค์ เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นๆก่อนนะเพคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหม่อมฉันจัดการเองเพคะ
นางข้าหลวง
เพคะ
ไปบอกยี่ผู้หญิงคนนั้นให้หยุดร้อง
เพคะ
หม่อมฉันจัดการเองเพคะ โอ้โห นี่ฟังไม่รู้เรื่องหรือยังไงองค์พระเจ้าเสือไทยเนี่ยเขาจะลอยกระทงโปรดเงียบเสียงด้วย
เชิญเลยเพคะพระองค์
คันสำเร็จเสร็จพันด้วยทันใด พระทรงชัยปล่อยกระทงสู่คง คา
ช่วยด้วย
โหไว้
พระองค์ พระองค์เพคะ
มันเป็นใคร ใหญ่ชังกางจะไปตบหน้าให้รางวัล ในฐานะ ที่มัน ทำลายพิธี มึงเป็นใครวะ
พระองค์ใจเย็นๆก่อนไหมคะ
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
อย่าหนีนะ
เสียงอะไรวะ
อย่าเป็นเมียได้ดี
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ต้องตาม กูเห็นข้างหลังกูก็จำมันได้ ไอ้แสนลาวีแน่นอน
แสนราวี
เฮ้ย ไอ้แผน ผู้หญิงถูกแทงมันจะแข็งมีดขาวเว้ย
เห็นนางขาหลวงถูกทำร้ายถูกทำร้ายนอนสลบไอ้แผนมาพบจะช่วยเรือ เอาเข้าไว้
เฮ้ย
เฮ้ย อ้าว
กระทืบบาทตวาดกองเออเงย
เจ้า
ตวาดกอง ร้องเครื่องมาก่อเรื่องมาก่อเรื่องเลวร้ายเออเออเอย ในเมืองหลวงเอยเออ เอย
บอกกูด้วย
มึงเป็นใครวะ
กล้าวกระหม่อมมาช่วยเหลือเอยมาช่วยเหลือ นางขาหลวง ใจเป็นห่วงใจเป็นห่วงน้องนางเอ
ของพระเจ้าค่ะ
ยด้วยห่วงนี้
แสนลวี
ของพระเจ้าค่ะ
คุมตัวคนร้ายไว้
คนร้ายเหรอพระเจ้าค่ะ
ทหาร
จับมัน
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยมาจับไปตัวนี้ดิเฮ้ย
ใจเย็นๆเพคะ
คุมตัวไว้ เป็นอย่างไร
ขอเดชะพระเจ้าค่ะด้วยความสามารถของก้าวกระหม่อมฉัน คนร้ายหนีไปอย่างปลอดภัยเลยพระเจ้าค่ะ
ด้วยความสามารถของมึง
พระเจ้าค่ะ
คนร้าย หนีไปอย่างปลอดภัยเอ้า
ปลอดภัยเลยพระเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้น จงจับตัวเองไปติดคุกสามเดือนไป
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ สบายแล้วเรา
ทหารโง่ๆอย่างนี้มันก็มี
พระองค์
นางสนมดูสิ
เพคะ
แม่นางคนนั้นเป็นใคร
ตายแล้ว
ของพระเจ้าค่ะไอ้ไอ้หนุ่มคนนี้มันทำร้ายเหรอพระเจ้าค่ะ
พระองค์ อังคาเพคะพระองค์อังคาโดนทำร้ายเพคะ
อังกาบ รีบพาไปโรงพยาบาลด่วนเลย
เพคะพระองค์
จำกูได้ไหม
ตายแล้ว
พระองค์
ไอ้หนุ่มแปลกหน้า วันนี้ เป็นวันสำคัญ ที่กูพระเจ้าเสือไทย จะมาเป็นองค์ประธาน ประกอบพิธีลอยกระทง ซึ่งทำเป็นประจำทุกๆปีไป ซึ่งในงานนี้ กูพระเจ้าเสือไทย ห้ามไออีผู้ใด พกมีดสักเล่มเข็มสักอันเข้ามาในงาน ใครขัดคำสั่ง หัวมันขาด เราแหกชั้นไหนใหญ่เล่า มึงจะมาทำร้าย นางเขาหลวงกาบได้ปะ
พระองค์กระหม่อมฉันไม่ได้ทำร้ายนาข้าหลวงอังกาพะยะค่ะ
เฮ้ยมึงชื่ออะไร
แผนพะยะค่ะ
บ้านที่ไหน
บ้านสร้างสามเดือนพะยะค่ะ
มีพ่อไหม
ไม่มีพะยะค่ะ
แม่มึงล่ะ
ไม่มีพะยะค่ะ
เฮ้ยกระต่ายมีกี่ขา
สี่ขาพะยะค่ะ
ห้าขา
สี่ขาพะยะค่ะ
หกขา
สี่ขาพะยะค่ะ
เจ็ดขา
สี่ขาพะยะค่ะ
ไอ้แสนเรามีกระต่ายมีกี่ขา
เจ็ดขาพระเจ้าค่ะ
กระต่ายบ้านพ่อมึงแล้วเจ็ดขา มึงเป็นอะไร ลูกลี้ลุกลนไม่อยู่เนื้อตัว หรือมันจะเป็นคนผิดฮะ
พระองค์พระเจ้าค่ะ กระหม่อมฉันจะผิดยังไงนะพระเจ้าค่ะกระหม่อมฉันเพิ่งมาถึงพระองค์ก็น่าจะเห็นอยู่นะพระเจ้าค่ะ
เออ มันก็จริงของมึง ของกลาง ก็อยู่ในมือของมัน
ใช่พระเจ้าค่ะพระองค์ไต่ตองดูให้ดีสิพระเจ้าค่ะ
ไอ้แผน กูเห็นมึงครั้งแรก หน้าตามึงเป็นคนซื่อๆเป็นคนบ้านนอก กูเมตตามึง จะให้โอกาส ถ้าเกิดทำ ก็ยอมรับมาซะ
ก็ต้องตัด
โทษหนัก มันจะได้กลายเป็นเบา เบาจะเป็นหาย จากร้ายจะกลายเป็นดี ทำ ก็ยอมรับมา
พระองค์กระหม่อมฉันไม่ได้เป็นคนทำร้ายนางข้าหลวงอังกาพะยะค่ะ
เฮ้ย มึงชื่ออะไร
แผนพะยะค่ะ
บ้านอยู่ที่ไหน
บ้านสร้างสามเรือนพะยะค่ะ
มีพ่อไหม
ไม่มีพะยะค่ะ
แม่มึงล่ะ
ไม่มีพะยะค่ะ
กระต่ายมีกี่ขา
สี่ขาพะยะค่ะ
ห้าขา
สี่ขาพะยะค่ะ
หกขาไอ้แสนเรามีกระต่ายมีกี่ขา
สี่ขาพะยะค่ะ
สิบสองขาพระเจ้าค่ะ
สิบสองขาของมึงมีกี่ตัว
เจ็ดตัวพระเจ้าค่ะ
ไอ้โง่ เป็นอะไร ตอบไม่ตรงคำถาม มึงเป็นคนผิดหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เออพระพระองค์พระเจ้าค่ะของกลางก็อยู่ในมือของไอ้แผนเนี่ยแล้วพระองค์จะมาโทษเกล้าหม่อมฉันได้ไงล่ะพระเจ้าค่ะ ก็หม่อมฉันไม่ได้ไม่เป็นคนผิดนะพระเจ้าค่ะพระองค์ ของกลางอยู่ในมือมันนะพระเจ้าค่ะ
ไอ้แผน ยอมรับมาซะ แล้วกูจะให้โอกาสมึง มึงทำร้าย นางข้าหลวงอังกาบใช่หรือไม่
พระองค์กระหม่อมฉันไม่ได้เป็นคนทำร้ายจริงๆพี่ยะค่ะ
เฮ้ยกระต่ายมีกี่ขา
สี่ขาพี่ยะค่ะ
ไอ้คุณ
สี่ขาพระเจ้าค่ะ
กูยังไม่ได้ถามเลย มึงจะรีบตอบไปไหน
ก็นึกว่าพระองค์จะถามพระเจ้าค่ะ
ฟังคำกูพระเจ้าเสือไทย ในเมื่อมันไม่ยอมรับ จงจับไอ้แผน ไปตัดหัว
พระองค์กระหม่อมฉันไม่ได้ทำพี่ยะค่ะ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ จะไปไหน ยังไงก็ต้องตาย
พระองค์ ต้อง รับบาปอับเฉา
เก่งนักนี่มึงเนี่ย
ทั้งที่เรา มาช่วยมันน่าไปตามคนป่วย เอามาช่วยแถลง ไม่ถามสักขี พยาน
ทำใจไว้เลยมึง
มาสั่งประหาร ชีวิต ถ้าทำจริง สักนิด จะไม่คิด ในแนง พระองค์มาถาม คนอื่น มาสั่งยืน ใบแดง
นี่ ไม่ต้องนั่งเสียใจยังไงมึงก็ต้องตาย นี่
ดูสิ ป่านนี้พี่แผนน่ะยังไม่กลับมาบ้านสักทีเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง นอนคนเดียวเปลี่ยวเศร้า จริงหนอ แม่สาวเกสร คอยพี่แผนขอพร เวลาจะนอน ก็น้อย พี่แผนไป ไม่กลับ เหมือนนอนหลับ ไม่เห็น จะดีร้าย ตายเป็น น้องยังไม่เห็น สักหน่อย พี่จากเรือนไปเดือนก่อน บอกแกสอน ให้คอย ดูสิเนี่ย พี่แผนน่ะบอกว่าได้งานทำอยู่ในเมือง ป่านนี้ยังไม่กลับมาบ้านเลย ไม่รู้ว่าจะไปหลงสาวในเมืองหรือเปล่า หากว่าเป็นอย่างนั้นนะเกสรต้องตายแน่ๆเลย
แกจะมาทำไมเนี่ยฮะ
พี่ผงและพี่ผงไม่ได้เรื่องสักคนเลย
อะไรของมึงเล่า
แกจะมาทำไมไอ้แผนมันไม่อยู่บ้าน
ป่านนี้ไม่กลับมาบ้านเลย
อ้าว ก็รู้นี่ไอ้แผนไม่อยู่บ้านนะเกสรมันอยู่บ้านคนเดียวนะเดี๋ยวกูถือโอกาสบอกความรักกับเกสรซะเลยนะ